สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็จะพาเลาะดู หัวหิน ตอนนี้เราออกมาจากซอยบิณฑบาตแล้วนะทุกคน เราก็ มาอีกซอยหนึ่งทุกคน ดูซิว่าหัวหินเขามีอะไร ตรงนี้ก็เป็นบาร์นะ อืม ดูดิทุกคนเขาแต่งซอยสวยอยู่เหมือนกันนะ ทุกซอยหัวหินเขาจะโยงไฟสวยอะ แบบว่าโอเค โยงไฟไปโยงไฟมานะ พาหนุ่มๆ พาสองหนุ่มเดินชมหัวหินนะคะทุกคน เขาก็แต่งซอยโอเคอย่างนี้ ไปเลย อืม อืม หัวหินก็หลายซอยนะทุกคน เนี่ย บาร์มีทุกซอยเลย เออ not go there go this เดี๋ยว ซอยข้างในก็เป็นบาร์ ลอนดอนบาร์ เอ้า โอเค โอ้ย ควันธูปเข้าคอทุกคน <coughs> ยืนยืนคุยกับน้องเขา ร้านอาหาร ตอนนี้มันก็ยังกลางวันอยู่นะ เป็นบาร์เป็นร้านอาหาร โอ้ย แดดทุกคนเลย นี่ก็เป็นวัดนะ วัดหัวหิน บาร์ก็อยู่หลังวัดทุกคน ร้อนร้อน แพ้ควันธูป เดินรอบนะทุกคน รอบซอยซอกซอย เดินซอกซอยฟังเพลงเพราะดีกว่าร้อนเดิน ไม่ไหว นี่ก็บาร์นะบาร์ใหญ่ๆ ฟังเพลงดีกว่าทุกคนมันจะได้ไม่ร้อน นี่ก็เป็นบาร์นะ นี่ซอยบิณฑบาตนะเนี่ย ซอยบิณฑบาต แล้วข้างหน้าติดเอตรงนี้ติดกับ ติดกับวัดเลยนะ เนี่ยซอยบาร์ นี่ก็เป็นวัดทุกคน ทางเข้าวัดหัวหิน เมื่อก่อนนะตรงนี้ร้านอาหารเพียบเลยวัดเขาให้เอาออกนะ ร้านอาหาร สงสัยไม่ได้เปิดละ ร้อนๆนะต้องฟังเพลงเย็นๆจะได้มีแรงต่อสู้ได้เดิน นี่ก็ร้านอาหาร เชียร์เพลงเพลงน้องคำล่า ลำละครจ้า ร้านอาหารเยอะเหมือนกันนะตรงเนี้ย อืมร้านอาหารใหญ่ เดินออกมาแล้วนะทุกคน จะเดินข้ามถนนดูดิ พาหนุ่มเดหนุ่มพาเดินตากแดดทุกคน คอยละเหนื่อยแท้ เดินจะไม่ไหวละ จะเดินไปที่รถไกลๆ เป็นลม โอ้ร้อน ช่วยเชียร์น้องคำลากันจ้า อาดแดดทุกคน ตอนนี้เขาไม่ให้ข้ามนะแบบ ดูสิเขากั้นไม่ให้ข้าม เดี๋ยวข้ามเป็นจุดๆนะทุกคน เฮ้ย วิ่งข้ามถนนทุกคนเมื่อกี้เนี่ย โอ้ดูรถ เกือบเอาชีวิตไม่รอด พระเจ้าเว้ย พระเจ้า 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 ร้อนขนาดเลย อืม ไป อยากไปทางไหนก็ไป พาไปละบัดนี้ พามาละมันนี่ โอ้ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บายบาย บายบายบาย บายบาย